อืม
ยาย
อืม
อีหยังล่ะนี่
พริก
ป๊าดติโถ
พริกต้นเดียวกินอยู่เบิดปีเบิดชาติ
สุกท่วมอันท่วมหัวเลยตัวต้นมันนี่แหม
เออ ท่วมหัว คันบ่ท่วมจังซี่บ่ยั่งไก่กินหมด
โอ้โอ้ย
มันสูงจังซี่ไข่แน่
คักแน่
ปิดปากไก่
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยต้นเดียวกินเบิดเฮือนนี่
กินบ่หวาดบ่ไหว
นี่คือดกคักแท้ยายจะใส่หยังล่ะนี่
ยังว่า บ่ได้ใส่หยัง
โอ้
ปลูกธรรมชาติ
โอ้ย
ยาก็บ่ได้ฉีด
น่ะ
บักพริกปลอดสาร
เบิ่งหน่วยมันแหน่พี่น้องหน่วยใหญ่เด้
อืม
เขาเอิ้นบักพริกอีหยังเบิ่งเบิ่งต้นมัน
บักพริกเกลือ
บักพริกเครือพุ่น
อืม
นี่บ่หน่วยสุกมัน
เออ
อืม
มาสุกเก็บไปตำสมหงแซ่บ
อืมเผ็ดเด้เนาะ
ใส่ปูดองเผ็ด
เผ็ดดีคัก
อืม
โอ้ เบิ่งติล่ะแล้วต้นได้เยงเบิ่งแน่ล่ะ
อืม
โอ้ยจนได้เยงพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อุ้ยแนวนี้บ่ต้องปลูกหลายดอกปลูกต้นเดียวก็โพดแล้วล่ะนี่
อืม ปูเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหว
จักปีละต้นนี่ยาย
บ่พอปี
บ่
อืม
คือต้นใหญ่ดีแท้
เออ
โอ้ย
มันอยากขี้เหี่ยวๆเนี่ยผลเลงมันหึม
อืม แต่ว่าหน่วยยังสากลาคือเก่าอยู่เนาะ
อืม
โอ้ แนวนี้พอเอาแนวอยู่ค่ะซั่น
อืม
กล้าแนวหลายๆแน่เด้อสิเอาไปปลูก
โอ้ยนั่นขึ้นของซ้ำอันนี้พ่อสีต้นมัน
อืมต้นนี้บักพริกหยังซั่นนี่
อันนี้ที่อันแนวของยายเต่า
อืมพุ่นน่ะเขากำลังปลูกอีก
คนเก็บมาให้กูก็เลือกมาสูงมันไปไก่พูนใบพันธะนั่นถ้าใบก็เคยเอียน
โอ้ อืม
น้อยๆ
อืม
อืม นี่ เบี้ยพันคำนี่แอนกูลงมาปลูก
โอ้
นี่ซ้ำนี่
โอ้
กูก็มาเฮ็ดคือดำหน้าจิ
เหน็บไปเลย
เออกูก็เฮ็ดจังซี่จังซี่ไป
อืม
มันยังงอมาปลูกที่อุ้ยจะถือจะหางอันต้นท้อหูหนูต้นนี้มันก็ยังใหญ่
อืม นี่เนาะต้นอันต้นนี้คือคือบักพริกเครือเด้นี่
เออพี่เครือตัวนั้น้
โอ ว่าสิได้หาแนวไปปลูกนำแหล้วคันแนวนี้
อืม
พุ่นน่ะ